ตอนนี้เขาโจมตีไปที่ นะครับ ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลมีใครบ้างครับ ตอนนี้ ที่เป็นสายที่ เชื่อว่าเป็นผู้กุม เป็นผู้กุมเป็นผู้กุม เอฟ ซี พอตอได้มากๆเป็นผู้กุม เอฟ ซี พอตอได้มากๆนะครับ มันก็เกิดเรื่องประหลาดขึ้น แต่ละคนเริ่มมาแตกแยกกันแต่ละคนเริ่มมาทะเลาะกันแต่ละคนเริ่มเออมัน แผนแบบเนี้ย มันมีมานานแล้วใช่ไหม แผนแบบนี้เขาวางแผนมานานแล้วใช่ไหม เราก็เลยไม่เข้าใจ เราต้องมองดีๆนะครับว่าตอนเนี้ยอย่างน้อยสบายใจก็คือ เรา ช่วยกันปกป้องลุงพลไปอยู่ในส่วนที่สบายใจแล้ว ฝั่งนั้นทำลายลุงพลไม่ได้แล้วครับตอนนี้เราก็ยังงงว่ากลุ่มบุคคลที่กำลัง มาเล่นฝั่ง ฝั่งยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลที่ยืนหนึ่งอยู่ตลอดเวลาเนี่ย เริ่มจะมีผลแล้ว แอดชิดก็กำลังกำลัง อะไร กับทางโน้นอีก นะครับหมายความว่าเขาเริ่มมาไล่เก็บ ไล่จะสร้างความ จะเอาเรื่องดีหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เอฟ ซี ลุงพลนะครับต้อง ต้องหนักแน่นมากๆนะครับ ผมกำลังมองว่าเขากำลังไล่เก็บ ไล่ทำลาย ตัวขุนต่างๆนะครับตอนนี้เขาเขามั่นใจแล้วครับฝั่ง ท่านเคยเห็นฝั่งที่ ที่อยู่ก๊กไหนบ้างที่เขากำลัง พูดเรื่องที่ว่า ประมาณว่าลุงพล ลุงพลพ้นผิดแล้วลุงพล จะพ้นผิดแล้ววันที่สามสิบเอ็ดแบบพวกเราบ้างพวกเขาเคยดีใจไหม มีใครเคยดีใจไหม ผมไม่ได้ไปดูก๊กต่างๆนะครับ ก๊กต่างๆเนี่ยเราไม่รู้ครับ แต่ เนื่องจาก พี่ธนันเนี่ย เหมือนโดนลุมจากก๊กทั้งสองก๊ก สองก๊กลุมพี่ธนัน ก๊กที่แยกไปแต่บอกว่าเป็น เอฟ ซี ลุงพล ก็มาเล่นพี่ธนัน ก๊กที่ออกไปทำลายลุงพลตลอดมาก็กำลังเล่นพี่ธนัน ส่วน อีกกลุ่มหนึ่งผมไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้นนะคือ ผมจะมองแบบว่า ไม่ไม่ไม่ลงลึกว่าใครใครทำอะไรใครดีใครเลวเนี่ยนะ จู่ๆกรณีเกิดขึ้นของกรณีคุณสุเทพอีก ท่านลองดูครับมันเริ่มที่จะไม่มีใครแล้วนะ เริ่มที่จะไม่มีใครแล้วนะเพราะว่าฝั่งสายในเนี่ย ฝั่งสายในเนี่ย ตอนนี้เขากำลังอาศัยฝั่งสายในเพื่อจะเละเล็ดเลาะไปหาลุงพลนะครับ เขาจะจับตาสิ่งที่พากันทำอยู่เนี่ย เขาดูจากยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลแล้วก็เขาจะทำลายยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพล เพื่อจะเข้าไปหาลุงพล ในเรื่องอื่นๆ คนกลุ่มนี้ มันรู้แล้วนะครับว่าลุงพลไม่ผิดคดีน้องผลไม้ครับ ท่านเคยเห็นฝั่งคือผมงงมากคือฝั่งฝั่งที่แยกออกสองก๊กก่อนนี้เนี่ย ก็คือฝั่งที่ทำลายลุงพลตลอดมาเนี่ย เรารู้ว่าเป็นใครแต่ฝั่งที่แยกออกไปจากพวกเราล่าสุดเนี่ย แต่ยังยืนยันว่ารักลุงพลป้าแตนอยู่ ซึ่งพวกเราก็ โอเคก็แบ่งแบ่งแบ่งขอบเขตกันไว้แล้วกัน ไม่ไม่ยุ่งกันแบ่งขอบเขต แต่พอมาเห็นเขาฟ้องพี่ธนันแล้วก็เลยเอ้ยแปลกๆดีวะ แปลกดีนะคนกลุ่มนี้จะเล่นพี่ธนันแต่คนตรงข้ามทั้งหมดรู้แล้วรู้แล้วว่าเขาจะเล่น อ่าเขาใช้คำว่าไอ้เตี้ยนะ ก๊กนี้ ที่ยืนยันว่ารักลุงพล ลุงพลก็คงปวดหัวอีกแล้วครับกลุ่มคนที่รักลุงพลมาทำลาย อ่ามา มาฟ้อง กลุ่มยืนหนึ่ง เอฟ ซี ลุงพลสายฟาด นะครับทีนี้ลุงพลจะทำยังไงล่ะทีนี้ ทีนี้มันเละแล้วนะครับมันเละแล้ว ลุงพลก็ไม่อยากอยากให้ไม่อ่าไม่อยากให้พวกเราเนี่ยทะเลาะเบาะแว้งกัน มันเป็นสิ่งไม่ดี คือมันเป็นลงที่ลุงพลหมดแล้วเนี่ย ประมาณว่าให้ลุงพลปวดหัวครับ เขาไล่เก็บคนที่เคยใส่เป็นสายฟาดลุงพลกันแล้วนะครับ ผมแปลกใจอยู่กลุ่มหนึ่งนี่แหละ ที่ มันออกจากพวกเรานะครับก็คือออกจากพวกเราด้วยเหตุผลส่วนตัวกับ กับเจ้าปู่อ้าวพูดตรงๆ แต่เราก็เรียกว่าอ่ะเราก็อยู่ฝั่งเราแล้วกัน นะครับตอนนั้นเขาจะทำลายเจ้าปู่ ถ้าไล่เจ้าปู่ออกจากลุงพลก็ มันก็จะ เขาจะได้ประโยชน์สูงนะฮะในความหมายของว่า พวกเขาไม่ต้องมีการระแวดระวังอะไรแล้วเนี่ย โอเคเพื่อลุงพลผมก็พวกเราก็เลยเข้าใจว่า กลุ่มนี้ นะครับ เขาจะเล่น เจ้าปู่เราก็รู้ ก็เป็นปัญหาส่วนตัวเราก็ไม่ได้ไปว่าเขาแต่ว่าถ้าเขาเกลียดชังเราด้วยก็ไม่เป็นไรก็อยู่ฝ่ายอยู่อยู่ใครอยู่มันเพราะว่า เป้าหมายแล้วก็ภารกิจพวกเราก็คือ ยัง ยืน เคียงข้างลุงพลในกรณีคดีต่างๆเท่าที่เราจะทำได้จะพูดได้แค่นั้นเอง ก็เรื่องมาจนว่าศาลอาจจะตัดสินแล้ว ศาลจะตัดสินแล้วครับแสดงว่ามันหมดภารกิจใดๆและทุก ฝั่งนู้นก็เริ่มรู้แล้วว่าไม่ใช่ลุงพลแล้ว จู่ๆอันนี้ผมไม่รู้นะว่าผมว่าเอ๊ะเรื่องนี้มัน มันมีการวางแผนล่วงหน้าเป็นปีๆได้ไหมหรือว่ามันเกิดขึ้นตามสถานการณ์ จู่ๆมีปัญหากันกับ คุณสุเทพ จู่ๆคุณสุเทพก็มีปัญหากัน ถ้านึกถึงเรื่องหนึ่งนะ เออมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย ผมก็ยังงงอยู่ผมยังไม่ได้ว่าใครดีใครเลวใครผิดใครถูกนะครับเพราะว่าผม คิดว่าผมยัง ไม่ได้รู้เรื่องอะไรมากมาย แล้วก็ ไม่มีไม่มีจุดที่ผมจะเกลียดชังแต่ละฝ่าย นะครับเอาเป็นว่าถ้า คุณสุเทพยังไม่ด่าทำลายลุงพลป้าแตน เขาก็จะอยู่ในลักษณะของปัญหาส่วนตัว กับคนอื่น ก็ยังเปิดเพลงลุงพลอยู่ นะครับ ก็ยังมีคนดูเขาเยอะอยู่นะ นะครับ ก็โอเคแสดงว่าเรื่องนี้ทุกคนใช้มุมมองว่ามันเป็นปัญหาส่วนตัว นะครับปัญหาส่วนตัวระหว่างคุณสุเทพกับคนต่างๆผมก็เลยไม่ไม่รู้ว่าอะไร นะครับ แต่ยังไม่เห็นสุสุเทพด่าลุงพลป้าแตนนะโอเค อันนี้ก็ละไว้ แต่ผมงงเรื่องที่เขาตาม ทำลายเจ้าปู่แต่ แต่เจ้าปู่ก็เอาเอาตัวตัวเองรอดอะตัวเองรอดอะ เจ้าปู่เก่งเอาตัวเองรอด ทีนี้จู่ๆเขา สองก๊กนี้ กับเล่นพี่ธนัน การจะเล่นพี่ธนันเพิ่งผมเพิ่งรู้ว่าฝั่งตรงข้ามลุงพลรู้หมดเลย รู้ข่าวหมดเลยว่า เขาบอกว่าจับตาดูวันนั้นวันนี้ คนชื่อเตี้ยอย่างนั้นอย่างนี้จะโดนอย่างนี้คือเขาเขาส่งสัญญาณมีความสุขละ คือคนพวกนั้นเกลียด เกลียดเจ้าปู่กับเกลียดพี่ธนันและเกลียดผมด้วยแหละ ทีนี้พอก๊กนี้เล่นพี่ธนัน อีกก๊กกลุ่มหนึ่งก็จะมาฟ้องพี่ธนันอีก ก็แน่นอนครับพี่ธนันก็ใส่ฝ้ายเขาก็ต้องมีปัญหา นักรบก็ย่อมมีบาดแผล ยิงกระสุนไปเขาก็ยิงกระสุนมา ใครหลบทันใครหลบไม่ทันก็ต้องเจ็บปวดกันไป แล้วก็มามีเรื่องแอดชิด อีกฝั่งหนึ่งรับประทานคือคณะสัมมนาที่จะเล่นแอดชิด แอดชัยถ้าจะมีตอนนี้แอดชิด แล้วจะมีใครอีกทีนี้ครับจะมีใครอีกครับ จะมีใครกล้ามาตอแยกับพวกเขาครับถ้าอย่างนั้นเนี่ย ดูแล้ว ครับว่าเขา เริ่มกิน ข้างๆมาแล้วครับ ตอนนี้เขาลุมสกรรมเขากำลังจับตาดู เรื่องบริจาคทำบุญนะครับ เขาดูพวกเราเนี่ยแหละครับเขาดูจากยูทูบเบอร์ ที่ไปถ่ายในการทำบุญ แต่แต่จุดนี้มันมัน มันป้องกันได้จุดนี้มันป้องกันได้นะครับป้องกันได้มันเป็นการกล่าวหา ดังนั้นตรงนี้อาจจะทำให้ เขาจะยั่วยุให้ลุงพลเนี่ย ประมาณว่าไม่อย่าอย่าอย่ามายุ่งกับเงินบริจาคสร้างใดๆเขาจะพยายามผลักให้ลุงพลเห็นว่าเหมือนเดิมฮะคือทำให้เบื่อหน่าย ทำให้เบื่อหน่ายจะให้ทำบุญไม่ได้ เขาจะพวกมารกำลังจะทำให้ลุงพลทำบุญพาคนทำบุญไม่ได้นะครับ ดูดีๆเขาพยายามตีกรอบมาเรื่อยๆนะครับพวกนี้ไม่ธรรมดานะครับ พวกนี้ไม่ธรรมดานะฮะเท่าที่ดูนะแต่นั้นก็เลยดูให้พวกเราจะต้องดูอย่างมีสตินะครับ ดูอย่างมีสติ แต่เขาเล่นลุงพลไม่ได้แล้วครับเรื่องต่างๆเล่นลุงพลไม่ได้แล้ว พอลุงพลจะคือเขาจะตัดเขาจะทำให้คนบริจาคให้ผ่านลุงพลไปทำบุญต่างๆเขาเริ่มจะทำให้คนบริจาคจะทำลายคนบริจาคจะทำให้คนบริจาคเลื่อมละเอือมละอาจะทำให้คนบริจาคแบบว่าโมโห ว่ามันเป็นอะไรนักหนา จะทำให้ป้าแตนลุงพลเริ่มใช่ไหมเออ เราจะยังจะ ร่วมงานทำบุญสร้างบารมีต่อไหม มันจะทำให้รำคาญครับมันจะทำให้รำคาญต้องอย่างนั้นลุงพลป้าแตนและ เอฟ ซี พต ลุงพลป้าแตนและ เอฟ ซี ลุงพลผู้หลักผู้ใหญ่ใจดีทั่วประเทศทั่วโลกเนี่ย ที่มีเป้าหมายที่ทำจะให้ลุงพลเป็น เป็นบุคคลที่ร่วมบริเขาเรียกว่าร่วมพัฒนาท้องถิ่น และก็ร่วมพัฒนา เอ่อเขาเรียกว่าส่วนที่ วัดต่างๆทั่วประเทศก็ได้ครับที่ไม่ถูกใส่ใจ ไม่ถูกดูแลไม่ถูก หางบมาเพื่อจะสร้าง วัดวัดจะร้างบ้านจะพัง วัดจะพังไม่มีใครสนใจนะครับ ไม่มีใครไปร้องเรียนไม่มีใครไปดูเลยเอ้ยวัดนี้กำลังจะพังแล้วนะ แทนที่จะร้องเรียนไปกรมพุทธเนี่ยวัดนี้จะพังแล้วเปล่าเลยครับ กรมพุทธครับเนี่ยพวกเนี้ยเนี่ยมันเอาเงินบริจาคจะมา มาทำวัดครับมาซ่อมแซมวัดครับไปตรวจสอบมันหน่อยครับ เนี่ย เห็นหรือยังครับมันไม่หยุดฮะมารยังประชนลุงพลอยู่มารยังประจนลุงพลดังนั้นต้องให้กำลังใจลุงพลป้าแตนครับ เราแค่ ทำระบบเดิมไว้อย่างดีเราทำระบบเดิมไว้อย่างดีแล้วก็ประสานงานกับกรมพุทธทุกที่ ประสานงานกับกรมพุทธทุกจุดทุกจังหวัด ว่า เนื่องจากมันมีคณะบุคคลที่ ไม่ปรารถนาให้คน ชาวไทยไม่ว่าจะอยู่ต่างแดนต่างอะไรเนี่ยเขาที่จะร่วมบริจาค เพื่อทำนุบำรุงศาสนา มีคณะบุคคลที่เขาไม่ให้ลงมือทำจะทำยังไงครับปรึกษากรม เอาเถรวาทเลยนะไปถึงเถรวาทเลย แจ้งคณะบุคคลกลุ่มนี้ไว้แล้วก็เอาชื่อไปให้เห็นว่าปรึกษาอย่างเป็นทางการเลย ถ้าจะทำจริงๆครับมิฉะนั้นมันจะตามราวีทุกที่ครับ ใครด้วยกดให้ใจรัวๆครับ มารมันยังมีเยอะนะครับลุงพลครับป้าแตนครับมารยังผจญอีกเยอะ พวกนี้ มันจะทำจนมันตายคาหน้าที่มันหน้าที่ของมันก็คือขัดขวางการทำบุญลุงพล ปัญญาพวกมันไม่มีปัญญาในการทำแบบลุงพลได้ครับดังนั้นผมฝากลุงพลป้าแตนและคณะครับ ท่านประสาน นะครับ ทางกระทรวงไปเลยซะเอามันจัดจะไปเลย หรือทาง กระทรวงวัฒนธรรม หรือเกี่ยวข้องกับศาสนาหรือพระเถระสมาคมนี่นะ ท่านลองพิจารณาว่า จะประกาศ ไม่ให้เอกชนมาร่วม สร้างวัดหรือทำนุบำรุงวัดหรือสร้างวัดบ้านนอกที่เขาไม่มีงบประมาณเนี่ยไม่มีคนทำบุญไม่มีกฐินมาเป็นปีละล้านละล้านเขาไม่มีเขาไม่ใช่วัดดังเนี่ย ถ้าจะมีชาวพุทธใจบุญจะมาร่วมทำนุบำรุงอย่างนี้เนี่ยมีความผิดไหมให้ประกาศออกมาว่าห้ามชาวบ้านรับบริจาคเงินเพื่อมาทำวัด ให้ของบประมาณจาก เถรสมาคมเลยเอาอย่างนี้ไหมล่ะ เหตุผลถ้าเขาถามเพราะอะไรเพราะว่ามีคณะบุคคลชื่อนี้ชื่อนี้ นะมา ทำการแบบนี้แบบนี้มาร้องเรียนอย่างนี้อย่างนี้ทำให้ คณะบุคคลที่เขาอยากร่วมทำบุญเนี่ยเขารู้สึก เบื่อหน่าย หรือเขารู้สึกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในประเทศไทย ทำให้มันจะจะไปเลย นะครับ ประการแรกอย่างนี้นะ ดังนั้นลุงพลต้องอดทนแล้วก็ทำต่อไปครับทำรูปแบบให้ชัดเจน ประกาศให้แต่ละจังหวัด ในอำเภอตำบลลองรับมือซิว่าถ้ามีคณะบุคคลเรียกแบบนี้จะทำยังไงบอกล่วงหน้าเลย จากนั้นก็สร้างบุญร่วมกันไปเรื่อยๆอย่างไม่มีปัญหาครับ นะครับ ไม่ใช่ทำอะไรก็ร้องเรียน มึงรู้ด้วยว่าเงินหายหนึ่งหมื่นแม่งเอ้ย มึงไปนั่งอยู่ตรงไหนวะ เขากำลังก่อสร้างอยู่บอกว่าเงินหายแล้ว ถ้าจะทำแบบนี้ต้อง ตามที่ผมแนะนำครับ เอาให้เป็นกิจจลักษณะเลยครับ นะครับ ส่วนสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยก็คือเราจะต้องกรณีที่เกิดคนนั้นคนนี้ เอฟ ซี ลุงพลทั้งหลายครับ เราต้องมองด้วยสติเยอะๆ เราต้องมองด้วยสติเยอะๆ ทำไมเขาจึงมาตามกิน ขุนข้างลุงพลกันแล้วเนี่ย เขาทำลายลุงพลโดยตรงในเรื่องที่จะทำให้ลุงพล มีความผิด ไม่ได้แล้ว พวกนี้ มันจะทำมันจะเห็นว่าลุงพลเนี่ย หลายคดีที่ศาล รอลงอาญาเนี่ย จริงๆมันทำลุงพลไม่ได้หรอก ลุงพลก็อยู่ในกรอบของเขาแล้ว ศาล รอศาลตัดสินแล้วเนี่ยมันก็หมด ถ้าศาลตัดสินว่าเป็นไปตามเหตุและผลแห่งความถูกต้อง คุณธรรมและ คุณธรรมยังมีอยู่ในแผ่นดินไทยเนี่ย นะครับแล้วก็เชื่อว่า หลังจากนี้ลุงพลจะพ้นในมุมมองของเขาแต่เรายังไม่รู้ว่าพวกนี้จะพยายาม ทำให้ เดินไปสู่เกมอะไรบ้าง สิ่งที่เกิดขึ้นครับ นะถ้าใครบุคคลใดนะครับ โดนอ่า เอฟ ซี ลุงพลทั้งหมดนะยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลทั้งหมดครับ ถ้าใครกำลังโดนทำอะไรจะฟ้องจะร้องอะไรก็ นะครับ ก็รอดูตั้งท่าดูเพราะว่าเรามีกลุ่ม ทนายอีกเยอะ ที่จะให้คำแนะนำ นะครับ แล้วก็ ก็ก็ต่อสู้กันไปต่อไปนะฮะต่อสู้กันต่อไปไม่ต้องมีซีเรียสใดๆนะครับเรา เว้นระยะห่างกับลุงพลไว้เยอะๆก็คืออย่าไปทำอะไรให้มันเกิดความเดือดเนื้อร้อนใจไปถึงลุงพล ประการแรก นะฮะ ตอนนี้เราจะต้องจับตาดูนะครับตอนนี้แหละก็มีเรื่อง พี่ธนันส่วนพี่ธนันเองก็ เขาก็จะต้องดูแลส่วนนี้ของเขาต่อไป บางทีเขากำลังมีกลุ่มที่จะยั่วยุพี่ธนันต่อนะครับ เพราะพี่ธนันอาจจะ หลุด หรือทำอะไรออกมาเขากำลังจับตาดูพี่ธนัน ทุกอย่างพร้อมที่จะบวกคดีไปเรื่อยๆนะครับ คนพวกนี้เกลียดพี่ธนันสุดๆนะครับ เท่าที่ได้ข่าวมา เป้าหมาย เป้าหมายก็คือเจ้าปู่กับพี่ธนันครับ ที่ยังกลุ่ม เอฟ ซี หรือกลุ่ม เอฟ ซี ลุงพลณปัจจุบันให้อยู่ แล้วก็ ยังมีอิทธิพลต่อยูทูบเบอร์ มีอิทธิพลต่อ เอฟ ซี ลุงพล นะครับฝั่งสายฟาดเราเหลือสองคนแล้วนะครับ เพราะอีกคนเขาก็มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นไม่รู้เขาก็ ไม่เหมือนเดิมแล้ว ไม่เหมือนเดิมแล้ว นะครับ ส่วนน้องนาทีเขาก็ เขาก็คงดูแลเรื่องต่างๆของเขานะครับมันเป็น น้องนาทีเนี่ยผมมองว่าเขาเป็น เขาจะดูแลเขาเองได้น้องนาทีเขาก็จะดูแลตัวเองได้เขาก็จะดูแลควบคุม นะถ้าเป็นวงดนตรีน้องนาทีเขาก็จะปืนควบคุมวงอยู่นะครับช่วยดูภายในภายนอกอยู่ นะครับ ถ้าเขาเขาพยายามจะทำ เจ้าปู่น้องนาทีพี่ธนันเนี่ยครับหลักๆเพราะเป็นฝ่ายชน เป็นฝ่ายชน นะครับ นะครับเป็นการชนเนี่ยพูดง่ายเป็นการชน นะครับ ดังนั้นก็ฝาก เอฟ ซี ลุงพลนะครับว่าตอนนี้ คงสับสนวุ่นวายสลับสับสนกันเหลือเกินในวันนี้ นะครับ มัน มันมีคลื่นแทรกบางอย่างที่เรารู้สึกว่ามันแปลกมันแปลกอยู่ นะครับ จู่ๆพี่ธนันก็โดน คนสองก๊ก ร่วมกันเล่น นะครับร่วมกันเล่นอยู่ นะฮะ แล้วก็ยังมีคนอื่นๆเรื่องเริ่มมาผมแปลกใจว่า ทำไม เรื่องที่จะมีหมายมาถึงพี่ธนันเนี่ย คนอีกฝ่ายรู้หมดเลยครับ คนอีกฝ่ายรู้หมดเลยรู้ล่วงหน้าด้วย นะครับ ส่วนคนข้างในกกอกเนี่ย เขาก็จะไป ไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของ สายในนะเช่นแอดชิดโดนละ แอดเบนแอดชิดแอดเบนคุณพอลลี่คุณตั้มเนี่ยจะเจอคนกลุ่มข้างในเนี่ย นะครับจะเจอกลุ่มข้างใน ส่วนเจ้าปู่พี่ธนัน น้องนาทีหรือหลายคนหรือจะมีผมเนี่ย ก็จะเจอคนข้างนอก ร่วมกันเล่น ดังนั้นผมก็เลยว่าเออใช้สตินะอย่าให้ไปเข้าข้อเขา อย่าให้ไปทำอะไรเขานะครับ ตอนนี้การต่อสู้มันไม่ใช่ ตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วครับ มันมีอะไรเกี่ยวข้องเยอะต้องระวัง นะตอนนี้ ส่วนหนึ่งเราก็สบายใจที่คดีสำคัญสำคัญมันมันจบละ มันจบในส่วนที่จะถูกเอ่อจะถูกขู่ว่า ฝั่งลุงพลเนี่ย ฝั่งจำเลยเนี่ยจะไปข่มขู่นั่นข่มขู่นี่เราก็เลยหมดเรื่องนี้ไปแล้วไม่มีปัญหาเรื่องข่มขู่ใดๆ กับพยานอีกแล้ว เพราะศาลตัดสินรอวันตัดสินแล้ว อันนี้ก็เลยจบไป ดังนั้นคำจะขู่ลุงพลว่าจะ เขาใช้แล้วนะแต่ก่อนลุงพลเนี่ย จะถูกขู่ตลอดว่า ไปทำอะไรผิด ยั่วยุให้ลุงพลทำอะไรผิดโมโหแล้วก็อะไรออกมาเนี่ย เพื่อจะ นำไปสู่ปัญหาต่อมาแล้วก็จะเอาไปบวกกับ คำตัดสินรอลงอาญามันต้องการกำจัดลุงพลนะครับในระหว่างที่ดำเนินคดีอยู่นะ คือมันฝันหวานว่า เกิดลุงพลพลาด มันเล่นบวกเข้าไปอีก นะครับแล้วก็ จะให้พฤติกรรมของลุงพลเนี่ยไม่เป็นที่ไว้วางใจ ของกระบวนการอีกแล้ว แต่ในที่สุดแล้วก็ลุงพลก็สำเร็จ นะครับก็คือ ล่วงล่วงเขาเรียกว่าล่วงลุล่วงตามวัตถุประสงค์ อย่าง ดีงาม ก็คือคดีน้องผลไม้นะ ลุงพลได้ทำและก็ทีมทนายได้ทำลุล่วงตามวัตถุประสงค์ นะครับที่เหลือก็คือ ผล นะครับที่จะปรากฏ โดยศาลนะครับจะตัดสินในวันที่สามสิบเอ็ด <coughs> จุดนี้แหละครับ ทำให้เราสบายใจมาก สบายใจมาก <coughs> นะครับ ขออภัย พอเรามองว่าลุงพลอยู่ในฝั่งที่ ที่ดีงามแล้ว จุดใดบ้างที่ก็จะยังทำให้ลุงพลต้องออกมาต่อกร ออกมาต่อกร ตอนนี้ก็ผมก็ไม่เห็นลุงพล ออกมา มาซัดตอบโต้อะไรมากขึ้นแล้ว นะครับ ผมว่าลุงพลเองก็ต้องระมัดระวัง นะครับ แต่ตอนนี้สายยูทูบเบอร์สายใน นะสายยืนหนึ่งเนี่ย ก็กำลังโดน โดนเล่นทุกรูปแบบอยู่นะครับเหมือนกันนะ มันก็มีเรื่องอื่นๆมาเกี่ยวข้องนะครับ เรื่องของ สามบ้าน ส่วนตัวผมมองว่า <laughs> ไม่มีใคร มีไม่มีใคร work เท่าน้องนาทีแล้วนะ ในสามบ้านไม่มีใคร work เท่าน้องนาทีแล้วในการ ตามประกบ ซัดเปี้ยงซัดเปี้ยงทุกทีเวลาพวกนั้นเขาก็จะเล่นเล่นอะไร ฝากเรื่องนี้ไว้กับน้องนาทีนะครับ เขาจะ เขาจะ support เขาจะดูแลเขาจะ สนับสนุนนะครับ สายลุงพลสายในไม่ว่าจะเป็นที่กกอกหรือจำปาดง นะครับแต่สายนอกนี่เรา เรายังไม่รู้หมู่หรือจ่านะครับยังไม่รู้หมู่หรือจ่า นะครับ มันจะทำอะไรบ้างนะครับมันจะทำอะไรบ้าง นะครับแต่ตอนนี้น้องอ่าพี่ธนันเนี่ย เรียกว่า ก็ขอให้ พี่ธนันผ่านพ้นจุดนี้ไปนะเป็นกำลังใจนะครับ ส่วนที่มีหมายเรียกก็ปรึกษาแล้วก็ไปตามปกติครับผมยังมองมุมมุมที่ น่าจะ มีเหตุมีผลว่าน้องนาทีอ่าโทษทีพี่ธนัน น่าจะแก้ได้นะ อันนี้ผมพวกเราก็ไม่รู้ตื้นลึกหนาบางแต่ว่าผมคิดว่าเท่าที่ฟังเนี่ย น้องนาทีเขาเออพี่ธนันเขาก็ทำตามกรอบคุณธรรมมาแล้วนะครับเช่น เอ่อพอ มันพลาดมันแก้ไม่ได้นะก็คือ ต่อไปถ้าไม่เห็นหมายเนี่ย นะอย่าเพิ่งทำอะไรนะครับมันพลาดที่ว่ามันไม่เป็นไปตามวัตถุประสงค์แต่ว่าก็แก้ปัญหาให้ให้ดีที่สุดละก็คือ คืนเงินผู้บริจาคถ้าผมจำไม่ผิด ส่วนที่เหลือก็เท่าที่ฟังคือแกก็ประกาศแล้วว่าถ้ามีมีใครมาถ้ามีใครมารับถ้ามีใครมารับอ่ามาส่งมาอ่าส่ง ส่ง บัญชีมาแล้วก็ส่งบอกยอดเงิน นะครับว่าเพราะว่ามันไม่รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ย ก็จะไป ทำการกุศลนะ แบบเนี้ย คน ตอนนั้นก็อย่างที่ทราบนะพี่ธนันก็คงไม่คิดว่า คนที่เคย เอ่ออยู่ฝั่งเดียวกันแล้วก็มีการสนับสนุนกันด้วยอย่างนั้นอย่างนี้ให้ พูดกันแบบธรรมชาติมาตลอดไม่คิดว่า สิ่งเหล่านั้น มันยังไปอยู่ใน อาจจะถูกแอบแคปแอบนั่นแอบนี่ไว้ในอนาคต ไม่มีใครรู้ ดังนั้น ในกรณีแบบนี้ครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคนดีที่สุดครับ นะครับ